เคลียร์ประเด็นน้องแก้วกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า ไปฟังกันในคลิป ไปฟังกันใน สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า ครัวแล้วแต่แม่ต่ายนะคะ มื้อนี้แม่ต่ายบ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิมาในช่วงตามติดชีวิตคนดังเหมือนเช่นเคยนะคะ คนดังที่แม่ต่ายสิตามติดเนี่ยก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะคะ กะ มื้อวานนี้ ตาม เฟซส่วนตัวของแพรวพราวแสงทองกับช่อง YouTube ของแพรวพราวแสงทองนะคะก็คิดว่าแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับตัวยงของแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สิได้ติดตามและก็สิได้เบิ่งคลิปได้เบิ่งคลิปก็คือสิเห็นแล้วเนาะ แพรวพราวออกโรงเคลียร์ประเด็นดราม่า น้องแก้วกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะอยากให้เขาเจ้าเว้าแตะโดนแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยน่ะอยากให้เขาเจ้าเว้าแตะโดนแล้วเพราะว่า เห็นอ่านคอมเมนต์เห็นคอมเมนต์นำเลยตนน้องแก้วแหมพี่น้องเลยตนน้องแก้วซึ่งน้องแก้ว มักผู้หญิงแหมพี่น้องน้องแก้วเลาเป็นแฟนน้องนุชแหมแต่ก่อนแหมที่เลาเข้ามาอยู่ในวงแพรวพราวแหมแล้วก็ บ่รู้นะบ่รู้นะคนที่เว้าคนที่เป็นคนเว้าน่ะก็บ่รู้นะน่าสิเป็นซุม FC ที่บ่ได้ติดตามจริงจังว่าน้องแก้วเป็นอะไรยังไงนะคะน้องแก้วเลาเป็นแฟนเป็นน้องนุชแต่ว่าเขาเจ้าก็เป็นหมู่กันเนาะตอนนี้เนาะเขาเจ้าก็ได้เลิกกันไปแล้วเนาะน้องนุชก็มีแฟนคนใหม่แล้วแล้วก็น้องแก้ว เพิ่นผู้ใหญ่บ้านเป็นคนจ้างน้องแก้วน้องแก้วมีหน้าที่เฮ็ดเอกสารบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตอบแชทเป็นแอดมินนะคะตอบแชทขายแป้งคีโอขายแป้งคีโอขายครีมนาริตะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์นาริตะอื่นๆน้องแก้วเป็นคนจัดการน้องแก้วเป็นแอดมินแพ็คของ ก็มีบ้างนะคะบางเทื่อที่น้องแก้ว ไปเวทีนำเนาะไปเวทีการแสดงนำเพราะว่าบางเทื่อถ้าลำอยู่ไกลบ้านถ้าลำอยู่ไกลบ้านน้องบอสน้องแก้วก็สิขอบอสเนาะถ้าแพ็คของถ้าหยังแล้วน้องแก้วก็สิขอบอสไปนำก็สิไปนำ นั่นล่ะพี่น้องประเด็นนี้ก็เกิดเคยได้ยินตั้งแต่สมัยอีแม่สมัยแม่เทพเผาเลยเด้เคยได้ยินข่อยก็งงว่า แม่นไผเป็นคนเริ่มซั่นเดะ แม่นไผเป็นคนเริ่มแม่น FC คนใดเป็นคนเริ่มหมู่เจ้าเป็น FC แท้บ่หมู่เจ้าก็บ่ได้รู้จักตื้นเรื่องหนาบางติหมู่เจ้าคือเอามาเว้านู่นไลฟ์สดกันก็อันมาให้กำลังใจกันสงสารแพรวพราวแบบว่าซุมคอมเมนต์โอ้ยแพรวพราวน่ะอยากหัวยังว่าเห็นคลิปแพรวพราวแพรวพราวมาเคลียร์แล้วค่อยดีใจหลายเนาะค่อยดีใจหลายว่าโอ๊ยอัน น้องแพรวพราวมาเคลียร์แล้วมาเว้าแล้วแหม ก็ให้มันเคลียร์ไปเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องแก้วเลาบ่ได้มีหยังน้องแก้วเลาเป็นคนที่ ผู้ใหญ่บ้านนี่จ้างเลามาดูแลเป็นแอดมิน ตอบแชท แพ็คของ ส่งของแหมพี่น้อง ครีมนาริตะ แป้งคีโอ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ แล้วก็เบิ่งบักหิว เลี้ยงดูบักหิวหมา หมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ เลี้ยงดูบักหิวนำ เนาะ แล้วก็มีประเด็นต่อมาก็ว่าน้องแก้วอุ้มน้องนู่นนี่นั่น เข้าใจละว่าฮักน้องเนาะ ฮักน้องนางฟ้าน้อยนาริตะ แต่ว่าพูดถึงคนคอมเมนต์ก็ห่าลางเทื่อก็คอมเมนต์แฮงเนาะพี่น้องเนาะ อย่าคอมเมนต์กันแฮงเถาะพี่น้อง อยู่นำกันฮักกันเป็นทีมเดียวกัน ทีมอันฟินแลนด์แสงทอง หมู่บ้านฟินแลนด์แสงทอง เฮาก็อย่าคอมเมนต์กันแฮงเถาะ เฮาก็เบิ่งกันแยงกันแบบเอ็นดูกันบอกกันซะเนาะ แต่ว่ากับผู้เพิ่นคอมเมนต์ก็บ่ได้ว่าเพิ่นก็โอเคนั่นล่ะ ก็เพิ่นก็ห่วงอีหล่าน้อยนาริตะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่น แต่ว่าก็ประเด็นดราม่านี่แหม ก็อยากว่าแหม โอ้ย หมู่เจ้า โอ้ย เลยโตนน้องแก้วแหม หมู่เจ้าอย่าอันนั้น ข้อยนี่เด้อฮักน้อง ฮักหมดซุคนเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ในทีมงานน้องแก้ว น้องแก้ว น้องนุช ถึงแม้น้องนุชตอนนี้มีแฟนใหม่แล้วเนาะ มีแฟนใหม่แล้วก็ฮักคือเก่า ฮักน้องนุชคือเก่า เพราะว่าหมู่เขาเจ้านี่สมกับที่เป็นเน็ตไอดอล เบิ่งตอนนี้ น้องบิ๊กเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฮ่งอันซอยน้องตุ้ยนุ้ยเนาะ น้องตุ้ยเนาะ ที่เป็น เขาเอิ้นว่าหยัง ที่เป็นคนซอย ผู้ซอยของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ซอยเฮ็ดคลิป ซอยนู่นนี่นั่นก็ น้องบิ๊กนี่สุดยอด สุดยอดบารมีของเพิ่นอีหลีเด้ เพิ่นสิได้ 100 ล้านคือจั่งเพิ่นปรารถนาอีหลีเด้พี่น้อง เพิ่นว่าผมนี่บ่เคยคีปอัพ บ่เคย เขาเอิ้นว่าหยัง ผมนี่บ่เคยเสียใจเด้ครับ เพิ่นว่าผมนี่บ่เคยคิดอันลบแหม บ่เคยคิดว่าจะไม่ได้ จะบ่ได้ จะบ่ได้แหม ลาวสิคิดว่าผมต้องได้ ผมต้องทำให้ได้ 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 เพิ่นคิดจั่งซั้นแหมพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นตั้งเป้าไว้ว่า 100 ล้าน เชียร์นำเพิ่น ส่งใจไปให้เพิ่น แล้วก็ให้กำลังใจเพิ่นว่าเพิ่นต้องได้ 100 ล้านดังใจปรารถนาในเร็ววันเด้อน้องบิ๊กเด้อ ดีใจนำน้องบิ๊กแฮงว่าน้องบิ๊กต้องได้ 100 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะบ่มีอิหยัง กะแค่สิมาเว้าประเด็นดราม่าของน้องแก้วกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ มื้อนี้กะเคลียร์ไปแล้ว กะให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าให้กันเถาะ <laughs> โอเค มื้อนี้แม่ต่ายกะสิลาไปก่อน คันเพื่อนๆมักคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะ มื้อนี้แม่ต่ายสิลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ